ฝากด้วยครับเด้อทีมงาน
24ครับ
JO 1เฮา
อ่า
บอสนะครับ ซึ่งนะครับเพิ่นบ่แม่นอาจารย์
อืม
แต่ด้วยประสบการณ์จริงเพิ่นถ่ายทอดมายิ่งกว่า อาจารย์ที่ผ่านมีใบปริญญา
อืม
โอ
การันตี
โอ้
้
อ้าวอันนี้
แม่นบ่ปานนั้นดอกนะลางเที่ยอื่น
เบิ้ล ไม่ที่ จริงบอส
แทบช็อกต้องตะลึง
ผมบ่กล้าออกหน้ากล้อง
อ่า
หนึ่งตัวตนตัวเองคือเป็น
นี่
พิธีกรเป็นวิทยากรของอำเภอของจังหวัดนะ
ฟังมาแล้วพระเอกเฮา
อ่า
ฟังน้ำกันเฮานี่
แต่บ่กล้า
เอาได้ความรู้อะไรอีกเอาพูดมาเลย
อีหลี เอา
อ่า
หลังจากที่อันนี้คนที่บ่ทันได้เข้าคอร์สเนาะตอนนี้
แมนครับ
หลายคนแล้วครับขนาดยา
เอาพ่อยังไงดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยจี ส่งคนมา6คน
อืม อันที่เพิ่นโพสต์ว่า
แล้วตอนนี้ยืนยันมาอันผมยิงบ่แม่นหยังนี่
พิมพ์อีกที
พี่น้อง โอนมาเรียบร้อยนี่กำลังสิ
เพิ่นมือ
ครับครับ
เอาต่อ
อ้าวตอนเนาะครับ
ได้อะไรบ้าง
คือนะครับ เมื่อวันที่3นะครับ
อืม
ผมไปค้นที่ ได้รหัส JO90 ติดหน้าอก
อืม
โอนมาทางบอสแล้ว
อืม
อืม
ทั
ครับ
กไปกับบอสตอบไม่มันเหลืออยู่8ที่นั่ง7ที่นั่ง4ที่นั่งเบิ้ง
อ่า
ว่าข่อยสิท่านบ่เนาะ
อืม
อ่า
โทรไปฮอดมหาลัยได้บอส
อูป้า
โทรเบอร์043น่ะเพิ่นว่าให้ส่งเมลส่งซื้อไปเลยแล้วก็ walk in เข้ามาพอดีบอสตอบกลับมา ที่บอกว่าให้น้องเขา inbox เข้าไปตอนนั้นเขาได้มีฮอดเฟซให้ผมนะให้น้องสมัครให้ที่นี่ก็บอกว่าพี่เขาไม่มีประสบการณ์เลยนะบอสนั่นล่ะ
อ่า
ได้รับ แล้วก็หนึ่ง เป็นพื้นฐานนี่ก็คือเป็นพิธีกรวิทยากรของอำเภอไปพิธีกรงานกาชาดจังหวัดที่ไป แต่ว่าหลังไม่ว่าหลังกล้องยังสีคือพ่อเอกเนี่ยแหละที่แรก
อืม
YouTube เบอร์เงียบนะพ่อ ผมก็
เดี๋ยวจังไปพ่อเอกเอาเจ้าก่อน
นั่นแหละผมก็เลย
เออนี่เดี๋ยว
นี่เสื้อไผ่
มาได้
นี่
เสื้อไผ่
คำแนะนำจากบอสนะครับเมื่อนั้น
ครับ
อย่าอายนะครับกล้าเขาทำได้เราทำได้
นั่น นี่
นี่นะครับ
อืม
ไหนล่ะเออ
ก็เลย